นะครับมาดูนะครับต่อไปเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะกฎแรงดึงดูดนะครับกฎแรงดึงดูด นี่นะครับกฎแรงดึงดูดหน้าตาเป็นไง กฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาบอกว่า มันจะต้องมีมวล2มวลดึงดูดซึ่งกันและกัน เนาะดึงวัตถุ2อันเนี่ยวางอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่ นะครับนี่คือที่มานะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากนะครับแรงกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลนิวตันนะครับสูตรมันคือ G เนี่ยเป็น G แบบ G ดึงดูด นะครับ FG คือ F ดึงดูดแรงดึงดูดก็คือหน่วยเป็นนิวตัน FG คือหน่วยเป็นนิวตันนะครับ G ตัวนี้ เป็นตัว fix เลยเป็นหลักเป็นค่า fix เลยคือ 6.672 พูดสิ 6.672 เยี่ยมมากคูณ 10กำลังลบ11ลบ11ลบ7นะลบ11ลบ7จะไม่ง่ายเลยนะครับแล้วก็มวลที่1มวลที่2 R คือรัศมีระหว่างมวล2มวลอยู่ด้วยกันวัดจากกึ่งกลางนะวัดจากกึ่งกลางนะสำคัญนะถ้าเขาให้ผิวมาเราต้องไปหาว่ารัศมีเท่าไหร่รัศมีเท่าไหร่แล้วเอามาบวกเพิ่มเข้าไปนะจะได้ไปกลายเป็นกึ่งกลาง นะครับนี่คือหลักการข้อที่จะระวังที่จะผิด นะครับเขาบอกดาว A มีมวลเท่านี้ นะครับยานอวกาศมีมวลเท่านี้นะเห็นไหมมี2อันแล้วใช่ไหมมีมวล2อันมี M1 แล้วก็ M2 ใช่ไหมครับโคจรอยู่เป็นรัศมีมีรัศมีบอกเรียบร้อยดาว A จะดึงดูดเท่ากี่นิวตัน ใส่สูตรธรรมดาเลยถ้าข้อนี้ไม่มีอะไรมากใส่สูตรธรรมดาเลยก็กลายเป็น F เท่ากับ G คูณ M1 M2 R กำลัง2นะครับแล้วก็ใส่ค่าตายตัวมาเลย 6.672 คูณ 10กำลังลบ11ลบ10ลบ7 M1 เท่ากับเท่านี้มวลเท่ากับนี้ M2 เท่ากับเท่านี้หารด้วยรัศมีนะรัศมีนะครับคูณหารออกมาตัดออกมาก็ได้เป็น8คูณ10กำลังลบ9นะข้อนี้เห็นไหมครับ10กำลังลบ9นะ ข้อต่อมา ทรงกลม A เป็นกลมกวงทรงกลม B เป็นทรงกลมตันทั้ง ทรงกลมทั้งสองมีมวลและรัศมีเท่ากันคือ100กิโลกรัมมีมวลเท่ากันคือ100กิโลกรัมและมีรัศมี 0.5 เห็นไหมมันบอกรัศมีมาเห็นไหมวงกลมเนี่ยมันมีรัศมีอยู่วงกลมนี้ก็มีรัศมีอยู่เพราะฉะนั้นแล้วมันบอกว่าระยะห่างของมันเนี่ยคือเท่านี้ระยะห่างที่ผิวเนี่ยคือเท่านี้ระยะห่างที่ผิวคือ1เมตร ถ้าระยะห่างที่ผิวคือ1เมตรมันต้องมีข้างในด้วยคือรัศมีใช่ไหมครับ 0.5 กับ 0.5 ก็กลายเป็น1บวก 0.5 บวก 0.5 ก็กลายเป็น 2 รัศมีคือ 2 เห็นไหมครับรัศมีคือ2กำลัง2ใช้สูตรธรรมดาเลย G เท่ากับ M1 คูณ M2 นะครับ M1 คูณ M2 แล้วก็ หารด้วย r กำลังสอง r กำลังสองก็คือ2กำลังสองความยากของข้อนี้คือตรงนี้ที่จะผิดนะกึ่งกลางนะวัตถุ2อันต้องวัดจากกึ่งกลางเท่านั้นมาถึงกึ่งกลางเท่านั้นถึงจะเรียกว่ารัศมี นะถ้ามาจากผิวกับผิวไม่นับนะไม่นับนะต้องมาบวกเข้าไปนะครับความยากมันคืออันนี้ นะครับ โอเค อันที่3มวล m และมวล m มวล 5m และมวล 9m อยู่กันเป็นระบบ อยากรู้ว่าแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วง ข้อนี้ F ก็คือมันมาจากคำว่าแรงโน้มถ่วงนะแรงดึงดูดคือแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อ m คือเท่าไหร่อ๋อแล้ว m อยู่ตรงกลางตามรูป แรงที่มันกระทำต่อ m คือ m ไปดูดไอ้นี่ m ไปดูดไอ้นี่ทีนี้เขาเลยถามว่า เฮ้ยวัตถุมันมี3ก้อนแล้วทีเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดว่า F ลับเท่ากับ F9 ลบ F5 ก็คือ F9 เนี่ยมวลพลังเท่าไหร่นะครับ F5 พลังเท่าไหร่เอามาลบกันนะครับมาลบกันถึงจะได้ถึงจะลูกมานี่ชี้ลูกศรไปทางนี้นะครับนี่เป็น F9 ตรงนี้ไปทางนี้เป็น F5 นะครับทีนี้สูตรก็คือแต่ละอันก็คือ G คูณ M M ก็คือ M1 เห็นไหมทุกตัวคูณ M1 หมดเลยนะครับแล้วก็คูณ 9M แล้วก็คูณ 9M ก็คือ M1 กับ M2 M1 กับ M2 หารด้วย R นะ R ก็ต้องมา R ระยะมันเท่ากันหมดก็เลยเท่ากัน นะครับพอได้เสร็จปุ๊บเราก็แยก GMM ออกไป และ R ออกมาก็คูณด้วย5ลบ9นะได้ทรงนี้สวยเลยไหมได้ภาพนี้สวยเลยนะครับลบกันได้4ก็ตอบ 4 GMM หรือ 4 GM กำลัง2คูณหารด้วย R กำลัง2นะครับไม่ยากใช่ไหม นะครับข้อต่อมามวลเหมือนกันมวล M มวล 5M มวล 9M อยู่ในรูปดังรูปเอามวล M อยู่ตรงนี้กระทำต่อ 5 และกระทำต่อ 9 ไปทางนี้นะไปทางเดียวกันเห็นไหมครับถ้าไปทางเดียวกันแบบนี้มันจะต้องเอามาบวกกันเพราะไม่ได้หักล้างกันข้อเมื่อกี้มันต้องเอามาหักล้างกันเพราะอะไรเอามาลบกันเพราะว่ามันกระทำคนละทิศนะครับคนละทิศกัน นะเราเรียนเรื่องเวกเตอร์มาแล้วถูกไหมครับก็เอามาบวกกันก็เนี่ยมวล 9m นะครับแต่อย่าลืมรัศมี m ไป5เนี่ยคือ r เนี่ยที่จะผิดกับตรงนี้ ต้องผิดกับตรงนี้เลยผิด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 ติ๊กไปเลยที่จะผิดคือ m ไป5เนี่ย r m ไป9เนี่ย 2r รวมกันเป็นถ้าจะไป9ก็คือต้องไปทั้งหมด 3r เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น 3r นี่เป็น r เดียวถูกไหมครับ แล้วก็ย้ายข้าง GMM ออกมานะครับได้9นะครับได้9ส่วน4บวก5นะครับก็ได้เป็นเท่าไหร่1บวก5ตรงนี้ก็ได้เป็น6 GM กำลัง2ส่วน r ไม่ยากเลยใช่ไหมไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นทีเนี้ย ความสำคัญของเรื่องนี้ก็คืออีกอันหนึ่งของเรื่องแรงโน้มถ่วงมี 2 สูตรนะครับ แรงโน้มถ่วง G เมื่อกี้เป็น F ใช่ไหมอันนี้เป็นแรง โน้มถ่วง แต่เนี้ยอันนี้คือแรง G มันจะอยู่ตำแหน่งห่างจากโลก มันจะมีพวกเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดาวอังคารโลกอะไรพวกนี้มาเกี่ยวข้องนะ พวกนี้มาเกี่ยวข้องตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย สูตรของมันก็คือ GM มวลเดียวอะมวลเดียวเปรียบเทียบตัวเองอะมวลเดียวไม่ได้ M1 M2 แล้วนะ G เท่ากับ GM หารด้วย R กำลังสองแต่หลักๆเนี่ยมันจะต้องมาที่สูตรนี้ G1 กับ G2 ให้แรงโน้มถ่วงอันที่ 1 อันที่ 2 มา ให้มวล 1 มวล 2 มาเห็นไหมครับ G1 คู่กับ M1 G2 คู่ M2 แบบนี้ไม่มีอะไรแตกต่าง แต่มันจะสลับกันก็ต่อเมื่อมี R เข้ามาเกี่ยวข้องมันจะแปรผกผันกับ R นะครับ G1 คู่กับ R กำลัง R2 G2 คู่กับ R1 เห็นไหมครับ มันจะต่างกันทีนี้ถ้าเอาทั้งหมดมารวมกันเป็นสูตรรวมเลย ถ้าเกิดข้อไหนที่ให้ทั้ง M มา ให้ทั้ง G มาและให้ทั้ง R มาต้องใช้สูตรนี้ ข้อไหนที่ให้ M มาอย่างเดียวกับ G ให้ G กับ M มาใช้สูตรนี้ ข้อไหนที่ให้ G มาให้ R มาเปรียบเทียบกันใช้สูตรนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่องให้ได้ก่อนเลยหลับตาก่อนเลย G 1ส่วน G 2เท่ากับ M 1ส่วน M 2หาคูณด้วยทั้งหมด R 2ส่วนด้วย R 1ทั้งหมดกำลัง2นะครับ เขียนแบบนี้ก็ได้ R 2ส่วน R 1ทั้งหมดกำลัง2แต่ต้องเป็น R 2อยู่บนนะ สลับกับตรงนี้นะ ไฮไลท์ของมันคือตรงนี้ สูตรจะผิด G ไปทางเดียวกับ M แต่ G ไปผกผันกับ R นะครับ นี่คือหลักการ มาดูกัน นะครับ จงหาความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกความเร่งเห็นไหม มีคำว่าความเร่ง ถ้ามีความเร่งก็คือเป็น G ทันที นะครับ ไม่ใช่แรงนะ ถ้าแรงโน้มถ่วงก็จะเป็น F แต่ถ้าเป็นความเร่งจะเป็น G ทันที นะจงหาความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกณจุดที่ทำไม จุดที่ ห่างจากใจกลางโลกเอาแล้วมีเกี่ยวกับเนี่ยใจกลางโลกเข้ามานะครับ1,010,000 กิโลเมตร ถ้ามวลของโลกเท่ากับ6คูณ10กำลัง24นะครับ เราจะเห็นว่าข้อนี้จงหาความเร่งหา G หา G ให้อะไรมา ให้มวลมา แล้วก็ให้มวลมา แล้วก็ให้ระยะห่างมา อ๋อ ให้แค่ R มา ให้มวลมา ให้หา G เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรธรรมดาเลย สูตรเบเบคือสูตรนี้นะ สูตรเบเบก็คือ G เท่ากับ GM หารด้วย R กำลังสอง ใช้สูตรนี้แทนค่าลงมาปุ๊บ ได้ค่า G ออกมาตอบได้เลย นะครับ ต่อมาเป็นดาวเทียมดวงหนึ่ง ถูกส่งขึ้นไปโคจรห่างจากผิวโลก 2 เท่าของรัศมีโลก อ้าว ไปโคจรห่างจากผิวโลกเป็น 2 เท่าของรัศมีโลก ดาวเทียมดวงนี้จะมีค่าความเร่ง เนื่องจากสนามโน้มถ่วงเป็นเท่าไหร่ ก็คือหาความเร่งก็คือหา G แต่เราต้องรู้ก่อนนะว่า ดาวเทียมโลกอยู่แบบนี้ โลกมีรัศมี และไอเนี้ยมันบอกว่ามันอยู่ห่างจากโลกเป็น2เท่า ใช่ไหม ห่างจากผิวโลกเป็น 2 เท่าของรัศมีโลก 2 เท่าของรัศมีโลกก็คือ 2R 2R อันนี้คือ R เดียว เพราะฉะนั้นระยะทางตรงนี้ถึงตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่ 3R รัศมีคือ 3R ใช่ไหมครับ แล้วเขาบอกว่าดาวเทียมดวงหนึ่ง ดาวเทียมดวงหนึ่งกับโลกแปลว่ามีมวล 2 อันแล้วใช่ไหมครับ มวล 2 อันเปรียบเทียบกัน ก็เลยกลายเป็นสูตรคือ G1 หารด้วย G2 แล้วก็ R2 ส่วนด้วย R1 นะไม่ได้มีมวลนะ ไม่ได้มีมวลเกี่ยวข้องเห็นไหมมวลไม่มี m ไม่มีนะ m ไม่มีก็เลยใช้สูตร G1 สูตรคือ G1 ส่วน G2 เท่ากับ R2 ส่วน R1 กำลัง2นะทั้งหมดกำลัง2นะหารออกมาได้แบบนี้จบนะครับข้อต่อมาดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมีมวลเป็น 3 เท่า มีมวลเป็น 3 เท่าของโลกโอ้โหมีมวลเป็น 3 เท่าของโลกแปลว่าโลกเป็น m สมมตินะไอ้นี่เป็น 3m เลยเนาะเป็น 3m เลยนะครับแต่มีรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของโลกรัศมีครึ่งหนึ่งของโลกนะโลกสมมติโลกมีรัศมี r ไอ้นี่มัน1ส่วน 2r นึกออกปะเพราะฉะนั้นจงหาความเร่งสืบเนื่อง จงหาความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเกิดขึ้นก็คือหาค่า g นั่นเองกำหนดก่อนเลยว่าให้ ms ก็คือดาวเคราะห์เนาะมวล ms เท่ากับ 3 me นะ me คือโลก มวลของดวงจันทร์เท่ากับ 3 มวลโลก R รัศมีของดวงจันทร์ได้รัศมีของดาวเคราะห์เท่ากับ1ส่วน2ของโลกได้แบบนี้ ทีเนี้ยข้อเนี้ยวัดกึ๋นคือมันให้มาหมดเลย ให้มวลมาด้วยให้ m มาให้ r มานะแล้วก็ถาม g ด้วยแรงโน้มถ่วงดาวเคราะห์ดวงนั้นที่ผิวดาวเคราะห์ดวงนั้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นสูตรก็คือเป็น g1 ส่วน g2 เท่ากับ m1 r2 ส่วนด้วย r1 นะครับแล้วเรารู้ว่า r2 คืออะไร r2 ตัวนี้ใช่ไหมครับเท่ากับ1ส่วน2ใช่ไหมครับ re r2 คือ r โลกนะ re ใช่ไหมครับ re อันนี้คือ rs นะครับ r ของดาวเคราะห์แล้วก็ r ของดาวเคราะห์คือ1ส่วน2 re นะครับแล้วก็ตัด m e ตัด me ตัวนี้ตัดหมดก็เหลือ3คูณ4เท่ากับ12ง่ายมากใช่ไหมง่ายมากเลยนะถ้ามวลดวงจันทร์เป็นข้อนี้ถ้ามวลดวงจันทร์เป็น1ส่วน80เท่าของโลกโอ้โหรัศมี r เป็น1ส่วน4เท่าของโลกมวลเป็น m และรัศมีโลกเป็น r มี g เป็นค่าคงตัวแรงโน้มถ่วงวัตถุตกจากชายวงจันทร์ความเร่งเท่าใดนะเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดก่อนว่า rm ตรงนี้สำคัญนะตรงนี้ RM เท่ากับ R1 RE เท่ากับ R2 นะ GM เท่ากับ G1 MM เท่ากับ M1 ME เท่ากับ M2 GE เท่ากับ M เท่ากับ G2 นะต้องกำหนดแบบนี้ให้โจทย์รู้ก่อนนะว่าเราจะกำหนดอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรเต็มข้อเลย สูตรเต็มข้อ G1 ส่วน G2 เท่ากับ M1 ส่วน M2 วงเล็บทั้งหมด R2 ส่วนด้วย R1 ทั้งหมดกำลัง2นะครับ แทนค่าเลย เนี่ยดวงจันทร์เห็นไหมดวงจันทร์คือ1ส่วน8เท่าของโลกของ M2 ข้างล่างส่วน M2 อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ R2 R2 เท่ากับเท่าไหร่ R2 ก็แทนค่าเป็น R2 ตรงนี้ แต่ว่า R1 เป็น1ส่วน4เท่านะครับ ก็เป็น1ส่วน4เท่าของ R2 เห็นไหมครับ มันจะต้องมีสัมพันธ์กัน M2 กับ M2 แบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะต้องตัดกันได้เนาะต้องตัดกันได้นะครับ เพราะเรากำหนดไว้แล้วถูกไหมครับกำหนดไว้แล้วแบบนี้ เพราะมันจะตัดกันได้นะครับ ตัดกันได้หมดปึ้งปึ้งนะครับ สุดท้ายก็คือ G2 เท่ากับ1ส่วน 5G นี่คือคำตอบ นะครับ นี่คือคำตอบ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนี่แหละคือเรื่องของ แรงดึงดูดที่สามารถทำได้ง่าย ๆ ไม่ยากนะครับ